สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งถึงแนวคิดสำคัญทางพุทธศาสนานะคะ ที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นเหมือนรากของความทุกข์ในชีวิตเราเลย นั่นก็คือเรื่องขันธ์ห้าค่ะ เราจะมาดูกันว่าขันธ์ห้าหรือองค์ประกอบ 5 อย่างเนี่ยคือรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมการที่เราแบบว่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยถึงทำให้เราทุกข์ ที่สำคัญนะคะ ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ โดยเฉพาะในประหารสูตรเนี่ย การพ้นทุกข์มันไม่ใช่การไปกำจัดขันธ์ห้าทิ้งนะคะ แต่คือการละหรือการปล่อยวางความยึดติดด้วยปัญญา คำถามก็คือ แล้วเราจะเข้าใจแล้วก็ฝึกละไอ้ความยึดติดในขันธ์ห้าในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับคำว่าขันธ์เนี่ยถ้าแปลตรงๆก็คือกองนะครับ เหมือนส่วนประกอบ 5 อย่างที่มันมารวมกันชั่วคราวทำให้เราเห็นเป็นรูปร่าง เป็นความรู้สึกนึกคิดอะไรพวกนี้ แต่จริง ๆ แล้วโดยธรรมชาติของมัน มันไม่ใช่ตัวตนที่ถาวร ทีนี้พอเราไม่เข้าใจตรงนี้ แล้วก็เข้าไปยึดถือที่เรียกว่าอุปาทานนะครับ ว่านี่คือฉัน นี่คือของฉัน
อ๋อ ค่ะ
ปัญหามันก็เกิดทันทีเลยครับ ซึ่งก็คือทุกข์
อืม
อย่างที่ในหลาย ๆ พระสูตรรวมถึงประหารสูตรเนี่ยชี้ทางแก้ไว้ก็คือการละหรือปหานะความยึดถือนั่นแหละครับ ด้วยปัญญาไม่ใช่ไปทำลายตัวขันธ์มัน
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันทีละส่วนเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่รูปขันธ์ก่อนเลย ส่วนที่เป็นร่างกายวัตถุเนี่ย แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบไว้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ ทั้งเหมือนของยืม เหมือนกองธาตุดินน้ำลมไฟ
ใช่ครับ รูปขันธ์ก็คือส่วนที่เป็นกายภาพจับต้องได้เนี่ยแหละครับ แต่พอมองให้ลึกลงไปจริง ๆ มันคือการรวมตัวของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะครับ มันไม่คงที่ คือมันอนิจจังแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ คืออนัตตา เหมือนเรายืมเสื้อผ้ามาใส่ พอถึงเวลาก็ต้องคืน
อืม
การที่เราไปยึดว่าร่างกายนี้เป็นของเราจริง ๆ เป็นของเที่ยงแท้ มันก็เลยเป็นบ่อกเกิดของทุกข์ไงครับ พอมันต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายไปตามธรรมดา
เข้าใจเลยค่ะ ต่อมาก็เวทนาขันธ์ความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือว่าเฉยๆ ที่มันเกิดขึ้นจากการรับรู้ต่าง
ครับ เวทนานี่เหมือนคลื่นเลยครับ ซัดเข้ามาแล้วก็ผ่านไป สุขก็อยู่ไม่นาน ทุกข์ก็ไม่อยู่ตลอด มันเกิดขึ้นเพราะมีการกระทบทางตาหู จมูก ลิ้น กายใจ แล้วมันก็ดับไป ถ้าเรามัวแต่วิ่งไล่ตามความสุข หรือพยายามผลักไสความทุกข์เนี่ย ก็เหนื่อยเปล่าๆครับ เพราะมันไม่ใช่ของเราจริง ๆ บังคับมันไม่ได้
ๆ อืม
การเห็นว่ามันเป็นแค่สภาวะที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตา จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึกครับ
แล้วสัญญาขันธ์ล่ะคะ การจำได้หมายรู้ที่ข้อมูลบอกว่ามันหลอกเราเก่งมากเลย
อ๋อ สัญญาคือความจำ การตีความต่างๆ ครับ เช่นจำหน้าคน จำชื่อ จำเรื่องราวในอดีต มันก็จำเป็นนะครับสำหรับการใช้ชีวิต แต่
แต่ยังไงคะ
ปัญหามันคือ เรามักจะไปยึดติดกับภาพจำเหล่านั้นนะครับ สร้างเป็นเรื่องเป็นราว เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา จนบางทีมันก็บิดเบือนความจริงไป อย่างที่หลวงพ่อชาท่านเคยเตือนไว้นะครับว่า สัญญามันหลอกเอา ง่ายๆ อย่าไปเชื่อมัน คืออย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่จำได้หมายรู้เนี่ย มันเป็นจริงแท้แน่นอนเสมอไป
อืม ค่ะ เข้าใจค่ะ มาถึงสังขารขันธ์อันนี้จะเกี่ยวกับความคิดปรุงแต่งเจตนาต่างๆ ที่มันผลักดันให้เราทำพูดคิดสร้างกรรมต่างๆ ขึ้นมา
ใช่ครับ สังขารขันธ์นี้เหมือนโรงงานความคิดในใจเราเลยครับทางคิดดี คิดชั่ว คิดกลางๆ หรือความตั้งใจต่างๆ ที่จะทำโน่นทำนี่ มันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปไม่หยุดนิ่งเลย
อือฮึ
คือมันอนิจจัง แล้วก็ไม่ใช่ตัวเราที่เป็นผู้คิดจริง ๆ นะครับ เป็นอนัตตา การที่เราเข้าไปยึดว่าความคิดเนี่ยเป็นฉันคิด หรือความคิดของฉันนี่แหละครับ ตัวที่ทำให้เราวุ่นวายแล้วก็สร้างภพสร้างชาติต่อไปไม่สิ้นสุด
สุดท้ายแล้วค่ะ วิญญาณขันธ์การรับรู้ทางอายตนะทั้ง 6
ครับวิญญาณคือตัวรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อมี การกระทบกันนะครับ เช่น ตากระทบรูปก็เกิดการเห็นขึ้นมา เรียกว่าจักขุวิญญาณ
ค่ะ
หูกระทบเสียงก็เกิดการได้ยินคือโสตวิญญาณเป็นต้น เรามักจะเข้าใจผิดว่าไอตัวผู้รู้นี่แหละคือตัวเราจริง ๆ
ใช่ค่ะ คิดว่าเป็นเราที่กำลังเห็นกำลังได้ยิน
แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่สภาวะรู้นะครับ ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วมันก็ดับไป บังคับบัญชามันไม่ได้ เป็นอนัตตา พอเหตุปัจจัยเปลี่ยน การรับรู้นั้นมันก็เปลี่ยนหรือดับไป เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เลยครับ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงมีลักษณะร่วมกันคืออนิจจัง คือไม่เที่ยง ทุกขังคือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันจึงเป็นทุกข์ และอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่มีเจ้าของ การเห็นความจริงข้อนี้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนในอนัตตลักขณสูตรเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ที่จะนำไปสู่การปล่อยวางความยึดมั่นได้
โอ้โห จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ แสดงว่าจริง ๆ แล้วตัวขันธ์ห้าเองเนี่ย มันไม่ได้เป็นปัญหา การที่เรามีร่างกายมีความรู้สึก ความจำความคิดการรับรู้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ปัญหาจริง ๆ มันอยู่ที่การเข้าไปยึด ว่าสิ่งเหล่านี้คือฉันหรือของฉันที่เรียกว่าอุปาทานใช่ไหมคะ
ถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับ ใช่เลย พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เราเกลียดชังหรือทำลายขันธ์ห้านะครับ แต่สอนให้เราเข้าใจมันตามความเป็นจริง แล้วก็ละไอตัวอุปาทานหรือความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ
อ๋อค่ะ
เพราะตัวนี้แหละครับที่เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวงเลย ดังพุทธพจน์ที่ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ก็คือการแบกขันธ์ห้าด้วยความยึดถือนี่แหละครับ ที่มันหนักที่มันทำให้เราทุกข์
แล้วทางออกล่ะคะ หรือปหานะ การละอุปาทานตามแนวทางปหานสูตรนี่ เราจะทำได้ยังไงบ้างคะ เห็นข้อมูลบอกว่ามีหลายวิธีเหมือนกัน
ครับ ในพระปิดานหารสูตรและก็อรรถกถาเนี่ยท่านสรุปแนวทางการละความยึดมั่นในขันธ์ห้าไว้หลายมิติเหมือนกันครับ ซึ่งมันทำงานร่วมกันนะครับ ไม่ใช่แยกส่วนกันเด็ดขาด อาจจะมองเป็น5แง่มุมหลักๆ ได้ครับ คือ 1. คือเห็นโทษภัยของมันอทินวานุปัสสนา คือใช้ปัญญาพิจารณาบ่อยๆครับ จนเห็นชัดเลยว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เที่ยง ต้องแปรปรวนเสื่อมสลายไป ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง การเห็นโทษเนี่ยไม่ใช่การเกลียดชังนะครับ แต่เป็นการตื่นรู้ เหมือนเราเห็นว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยไฟกำลังไหม้
อ๋อค่ะ
เราย่อมเกิดความสลดใจไม่อยากอยู่ต่ออยากหาทางออก การเห็นโทษแบบนี้จะนำไปสู่นิพพิทา คือความเบื่อหน่าย ความคลายจากความหลงไหลในขันธ์ห้า
อืม อืม
2. คือต้องอาศัยความเพียรครับ วิริยะครับ รู้เฉยๆไม่พอต้องลงมือปฏิบัติด้วยความเพียร
ค่ะ ต้องทำด้วย
ใช่ครับ ต้องมีความตั้งใจจริงที่จะละความยึดถือ ต้องภาคเพียรในการเจริญสติปัฏฐาน หมั่นสังเกต หมั่นพิจารณาขันธ์ห้าอยู่เรื่อยๆ อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านย้ำว่า รู้แล้วต้องทำนะครับ ต้องใช้ความเพียรต่อเนื่อง
ค่ะ
3. คือใช้กำลังสมาธิและปัญญา สมถะและวิปัสสนาครับ จิตที่สงบตั้งมั่นหรือสมถะเนี่ยจะเป็นฐานให้ปัญญาหรือวิปัสสนาทำงานได้ดี เหมือนน้ำนิ่งๆทำให้เราเห็นตะกอนใต้น้ำได้ชัดเจน
อ๋อค่ะ เหมือนมีเครื่องมือที่ดีขึ้น
ใช่ครับ สมาธิช่วยให้จิตมีกำลังไม่ฟุ้งซ่าน ส่วนวิปัสสนาก็คือตัวปัญญาที่เข้าไปเห็นความจริงว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ต้องใช้ทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไปครับ 4. คือเจริญปัญญาเห็นไตรลักษณ์โดยตรง อันนี้คืออาวุธหลักเลยครับ คือการใช้ปัญญาพิจารณาซ้ำๆย้ำๆลงไปที่ขันธ์แต่ละตัวเลย ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยง จนถึงวิญญาณไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เห็นจนปัญญามันยอมรับความจริงแบบสิ้นสงสัยเลย การเห็นแจ้งแบบนี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่ความเบื่อหน่าย นิพพิทา ความคลายกำหนัด วิราคะ และความหลุดพ้น วิมุตติในที่สุด
ค่ะ
และสุดท้าย 5 คือดำเนินตามอริยมรรคมีองค์ 8 ครับ คือจริงๆ แล้วการละอุปทานขันธ์5เนี่ย มันคือผลของการดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง หรือมรรคมีองค์ 8 อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ตั้งแต่มีความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิ ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนไปจนถึงการมีสมาธิที่ถูกต้องสัมมาสมาธิที่ทำให้เห็นแจ้งในความจริง การปฏิบัติทั้งหมดในมรรคแปดเนี่ยจะค่อยๆ ขัดเกลาและทำลายความยึดมั่นในขันธ์ห้าไปเองโดยอัตโนมัติครับ
อืม เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นกับดักที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ คือในแหล่งข้อมูลเขาพูดถึงว่า แม้แต่การไปยึดติดในสิ่งที่ดี เช่นการมีศีล การได้สมาธิ หรือแม้แต่ความรู้ความเข้าใจในธรรมะเนี่ย ก็ยังเป็นอุปสรรคได้เหมือนกัน มีอุปมาเรื่องแพด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ ใช่เลย เพราะว่าอุปาทานหรือความยึดมั่นเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ
หรอคะ
กับการยึดติดในความดีหรือแม้แต่ในผลของการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ยังเป็นกิเลสอย่างละเอียดได้เหมือนกัน ที่มันขวางกั้นทางนิพพานได้ อย่างเช่น การยึดมั่นในศีลของตัวเองมากๆ จนไปดูถูกดูแคลนคนอื่น หรือเกิดความยึดถือแบบผิดๆที่เรียกว่าศีลพัตตปรมาสนะครับ
อ๋อค่ะ
หรือการติดใจในความสุขความสงบจากสมาธิจากฌานจนไม่ยอมก้าวไปเจริญปัญญาต่อ เพราะยังพอใจในความสุขที่มันก็ยังไม่เที่ยงนั้นอยู่
อืม
หรือแม้แต่การยึดติดในความรู้ความเข้าใจธรรมะ ว่าฉันรู้แล้วฉันเข้าใจแล้ว อันนี้ก็กลายเป็นทิฏฐุปาทาน หรือทิฏฐาสวะ คือความยึดมั่นในความเห็น ซึ่งหลวงพ่อชาท่านก็เตือนบ่อยๆ ครับว่า ถ้าเห็นธรรมแล้วไปยึดว่าเราเห็น นั่นแหละคือยังติดอยู่ยังไม่ปล่อยวางจริงๆ
โห ลึกซึ้งจังเลยค่ะ
ครับ มีงานวิจัยทางสมองที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เขาพบว่าสมองส่วนที่เรียกว่า default mode network หรือ DMN ที่มันเกี่ยวกับความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเนี่ย มันจะทำงานลดลงเวลาเราฝึกสติเจริญสมาธิ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากลับไปสร้างความคิดว่า ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันสงบ ไอ้สมองส่วนนี้มันก็กลับมาทำงานอีก เพราะเรากำลังสร้างตัวตนในรูปแบบใหม่ขึ้นมายึดถืออีกแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นการละที่แท้จริง มันต้องละทั้งเปลือก ละทั้งแก่น ละทั้งชั่ว ละทั้งดี ละความยึดถือในทุกๆสิ่ง แม้กระทั่งความรู้สึกว่ามีผู้ละอยู่ เหมือนในอุปมาเรื่องแพนั่นแหละครับ เมื่อเราใช้แพข้ามฝั่งได้แล้ว เราก็ต้องปล่อยแพไป ไม่ใช่แบกแพนั้นต่อไปบนบกอีก มันก็เกะกะเปล่าๆ
ชัดเจนเลยค่ะ ลึกซึ้งมากๆ แล้วการละอุปาทานทั้งหมดนี้ มันจะนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือการหลุดพ้นจากทุกข์ได้ยังไงคะ ดูเหมือนแหล่งข้อมูลจะเน้นเรื่องการเห็นความดับหรือนิโรธเป็นพิเศษ
ครับ กระบวนการมันต่อเนื่องกันครับ เมื่อเราเห็นโทษ เห็นไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าจนเกิดความเบื่อหน่าย นิพพิทา จิตมันก็จะค่อยๆ คลายจากความยึดติดกำหนัด วิราคะ พอความยึดติดมันคลายลง ไอ้ตัวตัณหา ซึ่งเป็นเชื้อของทุกข์ มันก็ไม่มีที่เกาะ มันก็จะดับไปเองครับนำไปสู่สภาวะนิโรธ คือความดับสนิทของทุกข์ และนั่นแหละครับ คือประตูสู่วิมุตติ หรือความหลุดพ้น
อืม
คำว่าเห็นความดับนี่สำคัญมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การคิดอ่าวหรือเชื่อตามตำรา แต่เป็นการเห็นด้วยปัญญาที่ประจักษ์แจ้ง ถึงสภาวะที่สิ่งปรุงแต่งทั้งหลาย ทั้งรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจริง ๆ ในปัจจุบันขณะเลย
เห็นกับตากับใจเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เห็นความไม่เหลือเชื้อของมันจริง ๆ ในพระสูตรอย่างอานาปานสติสูตร ก็สอนให้เราตามดูลมหายใจ จนเห็นการเกิดดับของเวทนา ของจิต ของธรรมารมณ์ต่างๆ ได้อย่างชัดเจน หรือในขันธปหานสูตร ก็เน้นการละขันธ์ด้วยปัญญาที่เห็นความเกิดขึ้นและความดับไปของมัน หรือในอุทานสูตร พระองค์ก็ตรัสถึงธรรมชาติที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่ถูกปรุงแต่ง ซึ่งก็คือสภาวะนิพพานนั่นเอง ที่เราจะเข้าถึงเมื่อเห็นความดับสิ้นเชิงของขันธ์ห้า
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันเราฝึกสังเกตการเกิดดับเล็กๆ น้อยๆได้ตลอดเวลานะครับ อย่าง ลมหายใจเข้า เกิด ออก ดับ เสียงดังขึ้น เกิด แล้วก็เงียบไป ดับ
อ๋อ ง่ายๆ แค่นี้เลย เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วล่ะมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ ครับ หรือความโกรธมันผุดขึ้นมา เกิด พอเรารู้ทัน แล้วมันก็จางหายไป ดับ การเห็นบ่อยๆ แบบนี้จะทำให้เราเริ่มคุ้นเคยกับความจริงข้อนี้ แล้วก็จะเริ่มเห็นช่องว่างที่มันไม่มีตัวตนแทรกอยู่ นั่นแหละครับ คือการเริ่มสัมผัสความสงบจากการไม่ยึดถือ
การเห็นความดับ การปล่อยวางอุปาทานในขันธ์ห้านี่เอง ที่นำไปสู่การบรรลุธรรมขั้นแรกที่เรียกว่าพระโสดาบันใช่ไหมคะ แล้วชีวิตของผู้ที่เข้าถึงจุดนี้เขาเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ เมื่อปัญญาเห็นแจ้งในความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของขันธ์ห้าอย่างชัดเจน จนสามารถทำลายความเห็นผิดพื้นฐาน3ประการแรก หรือสังโยชน์3ได้แก่สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนจริง ๆ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยและคำสอน และสีลัพพตปรามาสความยึดมั่นในข้อปฏิบัติแบบงมงาย ได้อย่างเด็ดขาด จิตในขณะนั้นก็จะเข้าสู่กระแสพระนิพพานเป็นครั้งแรกครับ เรียกว่าบรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบัน
ค่ะ
ลักษณะของผู้ที่ถึงกระแสนี้ตามที่ท่านอธิบายไว้ในคัมภีร์ หรือจากครูบาอาจารย์นะครับ คือจิตจะมีความมั่นคง เยือกเย็น ไม่หวั่นไหวง่ายเหมือนแต่ก่อน มีศรัทธาในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง ไม่คลอนแคลนอีกต่อไป ความยึดมั่นในความคิดเห็นของตัวเองจะลดลงไปมาก มีสติรู้ตัวไวขึ้น เห็นกิเลสหยาบๆที่เกิดขึ้นได้เร็ว มีเมตตาเป็นพื้นฐานโดยธรรมชาติ ไม่ตกไปในทางสุดโต่งต่างๆ ครับ
แล้วชีวิตประจำวันล่ะคะ เปลี่ยนไปมากไหม
ชีวิตภายนอกอาจจะดูเหมือนเดิมนะครับ ยังทำงานยังกินยังนอนยังมีขันธ์ห้าอยู่ แต่ภายในเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
อ๋อ
คือยังรับรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่แบกไม่ยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราอีกต่อไป เหมือนคนที่เคยแบกของหนักมาตลอดชีวิต พอรู้ความจริงว่ามันไม่ใช่ของตัวเอง ก็วางโครมลงได้ทันที มันก็เบาสบาย
อ๋อ ค่ะค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ หรือเหมือนคนตื่นจากฝันร้ายนะครับ รู้แล้วว่าสิ่งที่เห็นน่ากลัวในฝันนั้น มันไม่จริง หรือเหมือนถอดเสื้อผ้าเก่าที่เหม็นเน่าทิ้งไปแล้ว ย่อมไม่คิดจะกลับไปใส่มันอีก ว่ามันไม่มีตัวเราที่จะตายจริง ๆ มีแต่เพียงกระบวนการเกิดดับของรูปกับนามเท่านั้น เหมือนที่หลวงปู่ชาท่านเคยเปรียบไว้นะครับว่า ที่เรากลัวตายเพราะเราไม่เคยเห็นว่าเราตายอยู่แล้วทุกขณะลมหายใจเข้าออกนั่นเอง
โห จริงด้วยค่ะ
แต่ว่าการบรรลุโสดาบันก็ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับ กิเลสที่ละเอียดกว่านั้น เช่น ความพอใจ ราคะ หรือความไม่พอใจ โทสะที่ยังเหลืออยู่ ก็จะถูกปัญญาขัดเกลาให้เบาบางลงไปเรื่อยๆ ในการปฏิบัติต่อไป จิตก็จะสัมผัสความหลุดพ้นเป็นขณะขณะ หรือที่เรียกว่าขณิกวิมุตติได้บ่อยขึ้นทำให้ยิ่งมั่นใจในหนทาง และก็รู้ว่าความปลอดภัยที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย นอกจากในความไม่ยึดถือสิ่งใด ๆ ทั้งสิ้นนั่นเองครับ
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ จากการทำความเข้าใจองค์ประกอบของชีวิตคือขันธ์ห้าแล้วก็เห็นว่าปัญหาจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่ตัวมัน แต่อยู่ที่ความยึดติดหรืออุปาทาน แล้วก็มาสู่แนวทางการละความยึดติดนั้น หรือปหานะ ตามแนวทางประหารสูตรด้วยการเห็นโทษ ความเพียร การฝึกจิต แล้วก็การใช้ปัญญา จนกระทั่งเห็นความดับของสิ่งปรุงแต่ง ซึ่งเป็นเหมือนประตูเปิดสู่กระแสแห่งความพ้นทุกข์คือความเป็นพระโสดาบัน
ใช่ครับ แก่นแท้ของมันก็คือตรงนี้เลยครับ การพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลย แต่คือการหันกลับมาจัดการที่ใจของเราเองนี่แหละครับทำลายอุปาทานด้วยปัญญาที่เห็นความจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานั้น แท้จริงแล้วมันไม่เที่ยงอนิจจัง เป็นทุกข์เพราะความไม่เที่ยง ทุกขัง และว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนที่แท้จริง อนัตตา นี่คือสาระสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ แล้วก็ชี้แนะพวกเราไว้นะครับ
และข้อคิดสำคัญที่เหมือนเป็นบทสรุปจากแหล่งข้อมูลเลยนะคะ ก็คือทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือทฤษฎีที่อยู่ไกลตัวเลย แต่เป็นความจริงที่เราทุกคนสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ผ่านการสังเกตกายและใจของเราในปัจจุบันขณะนี้เอง ดังคำที่ว่า ธรรมะอยู่ที่กายที่ใจเรานี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่น ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราอาจจะลองนำไปใคร่ครวญต่อ หรือลองสังเกตง่ายๆ ในชีวิตประจำวันของเราดู ก็คือลองเฝ้าดูการเกิดขึ้น และการดับไปของอะไรสักอย่างใกล้ ๆ ตัว อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันวูบวาบขึ้นมาแล้วก็หายไป หรือความคิดที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป ลองแค่รู้ทัน โดยที่ยังไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องพยายามไปทำอะไรกับมัน แค่สังเกตดูเฉยๆ บางทีนะคะ การสังเกตไม่ง่ายแบบนี้ อาจจะเป็นก้าวแรกของการเดินทางเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของเราเองก็ได้ค่ะ